เขาก็อยู่เต็มพื้นที่สวนนะพี่60 กว่าไร่นี่คือเต็มพื้นที่อย่างนี้เลย เขาก็ตัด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 ตีตัดกิ่งออกหมดเลยอ่ะเหลือแต่ตอต้นตออะ ต้องทำนุบำรุงต้องติดตาต้องให้ปุ๋ยต้องดูแลเยอะมากค่ะพี่กว่ามันจะแตกกิ่งก้านออกมาให้เราจะได้เก็บ ก็เลยเลิกแล้วค่ะ ต่อจากนี้คงไม่เป็นแล้วจริงๆแหละเกษตรกรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เจ้าของ
ไม่คุยไม่รู้เรื่อง
อย่างที่เจ้าของบ้าน
ระหว่างนี้ว่าระหว่างรอนายอำเภอไปเดินดูก่อน
เออดูได้ดู
ผมคิดว่าไปดู
ว่าอะไรครับ
ดีเลยไหม พอเรา บอกเราจะตัดต้นไม้เสร็จปุ๊บ ทำไมตัดถึงขนาดนี้ใช่ไหม ดูสิไข่ตกมานะ แต่เรา จะพูดบอกว่าเราจะรื้อรังมันไม่ได้เราบอกว่า เราทำกระบวนการขัดอะไร
แต่มันไม่หลังฮะ
แสบจมูกค่ะ
นกไม่ร้อน
เดี๋ยว
ใช่
ตรงนี้ไม่เป็นไรถ้าเกิดยังอ่อนอยู่นกมันจะแม่มันจะมา
มาร์คนับ จุดขาวคือนับไปโดนมาก่อน โดนบอกผมตกไปสองลำแล้วสูงเลยหนึ่งใช้ประโยชน์ในการคำนวณพื้นที่คำนวณปริมาณคำนวณ
มันใหญ่ตัวมันใหญ่ แต่ว่าตอนนี้หมูแพงนะให้มากินได้ใช่ไหมจะมีคนกินอยู่
ครับ
ว่าก็มีนะ
เกิดมันโดนทำลายไข่
เอา
มันอาจจะไข่ซ้ำได้
หาคนงานอีสานสัก
คือในช่วงที่มันยังไม่โตอย่างเงี้ยพอ
20 คนมาทำ
แต่มันยังมีไข่เดิมอยู่มันก็จะฟักมันก็จะไข่มาเรื่อยๆ
พอแต่เดิมมันมีแค่สองตัวแล้วเขาก็จะเขี่ยลูก
ก็เหมือนกัน มันจะเลิกไข่เมื่อมันลูกมันลงมา
เขี่ยไข่เขาทิ้งนะ เดี๋ยวนี้
เพื่อ ดำเนินการใช้จ่ายเงิน ตามระเบียบกระทรวงการคลังต่อไป ในวงเงินไม่เกิน500,000 บาท แต่ถ้าเกิน วงเงิน500,000 บาทผมก็จะต้องขอ
ถ้าไทยเราจะถึงเรื่องตัวสัตว์ ห่วงยางที่ถึงตัวนกที่จะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมีกระบวนการในการจะควบคุมประชากรอย่างนี้อย่างนี้เป็นผู้ควบคุมประชากร
จากบ้านไปหา ของนอกของบ้าน
มีทางเลือกที่ไงมีทางเลือกในเรื่องของกรณีที่
เราไม่ได้
เขาลองมาคุยกันต่อเรื่องในส่วนของเรา
เรื่องวิธีปฏิบัตินะ
เอาเครื่องตัดต้นไม้มาให้นายกกับปลัดออกหน้า
ฐานข้อมูลแล้วเป็นเกษตรกรจริงแล้วตอนนี้กำลัง เกิดไทยกำลังเกิดไม่ใช่เกิดมาไทยตอนนี้ยังเกิดอยู่ นะครับยังเกิดอยู่ก็ไปแจ้งที่ท้องถิ่น
ตั้งคณะกรรมการ
ตั้งคณะกรรมการนะครับท่านจังหวัด
ไม่ได้ เราจะตั้งคณะกรรมการ
ตั้งคณะกรรมการโดยมีเกษตรอำเภอหรือปลัด
เดี๋ยวให้นาย
นายเป็นนายตั้งและใครเป็นประธาน
นายเป็นประธาน จะตั้งคณะกรรมการออกตรวจสอบ พื้นที่ นี่สามรอง เสียภาษีที่หนองแม่ไก่ใช่ไหม
ต้องเดี๋ยวถามเจ้าตัวเขาเลยเขาจะรู้ภาษีพื้นที่ภาษีโรงเรือนเขารู้
แปลงเดียวเล็กๆนิดนึง
ตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นพื้นที่ของผู้ทอง
เพราะว่าที่ดินเราอ่ะมันอยู่ตรงนี้แต่ด้วยถนนมันตัดอย่างนี้เราก็จะอยู่ใกล้โซนนี้ท่านก็อำนวยความสะดวกให้เรา
นะครับและนับหนึ่งก็คือจากที่เกษตรอาจารย์ที่ท่านนายอำเภอพูดถึงและที่ท่านพูด
มีทางร้าน
คือสตาร์ท
เนี่ยแปลงนี้ เพราะว่าเขาจะได้ไปท้องอย่างที่ท่านเกษตรจังหวัดพูด เขาจะได้ไปถูก
ค่ะ
ว่าไป
เดี๋ยวไปที่นี่
อบตศรีพานหรืออบตจำลอง
ที่นั่น ตั้งคณะทำงานกันแบบนั้น หนูจะได้ไปติดต่อแค่คณะกรรมการหน่วยนี้หน่วยเดียว
โดยมีกระบวนการประมาณนี้
ใช่ตอนนี้มันมามีประเด็นในเรื่องโพธิ์ทองเข้ามาอีกแล้ว
โพธิ์ทองบ่อย
ถนนแม่ไก่ จริงๆของโซนหนองแม่ไก่มันเป็นที่ชายธงสามเหลี่ยมสามงานกว่า แค่นั้นเองสามงานกว่าแต่ว่ามันเป็นที่ดินที่มันไปอยู่เขต
ตัวหนู
โอเคมันได้
ตรงนี้ทางเข้าจำลองเนี่ยตรงข้ามโรงสีมันจะมีที่ที่
เราที่
สีที่ของแม่ไก่
ที่อยู่ที่ดินได้แบบ
ที่สุดพจน์
ขั้นตอนต้องถิ่นก็ทราบดีทางเกษตรทางอำเภอก็มันทำกันมาทีตอนเนี้ยจุดสตาร์ทมันยังไม่เจอไงเนาะ